พี่ประธาน
ครับ
คือว่านั่งกินเหล้ามันว่าแจงหลอดเนี่ยมันขาดหรือบ่คือในเมืองดูเรา
ขึ้นไปได้ผมเป็นคนกลัวความสูง
ฮะ คอยจะจับให้ดอก
ขึ้นสูงไม่ได้กลัวความสูง
ลองเบิงลองเบิง
นี่ว่ามันขาดว่ายังไงวะ
นั่นมันพอออกได้หัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าใครมานะ
ฮะ
บอลไปดูดิใครมา
ใช่เหรอ
อู้ครับเข้าห้องก่อนครับเข้าห้องก่อนมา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 
โอ้มามาซื้อเสื้อค่ะพี่
ว่าจะเสือปอด
อ๋อ บอกแล้วเสื้อของเราดีขายดี
พี่ประธานคือกักตัว
ซื้อเสื้อ
เฮ็ดให้ขอน้ำเนี่ยจักพันตัว
เฮ้เจ้าจะขายเสื้อ
อืม
บทส่งมอบที่บ้านของเจ้านะ
มาเอาอีใส่
ส่งมอบที่รีสอร์ท <coughs> อันอยู่บ้านแพงนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้เห็นเห็นไหมพี่เพียวเจ้ามาบ่อยๆบ้านแพงนะสาวสวยน่ารัก
มันแพงขาวเนาะ
ครับซื้อซื้ออย่างครับนี่
นิ้งค่ะ
โอ้นิ้ง
ค่ะ
นี่ของจองกับคนนี้เลย
น้อง
น้องน้องฮะ
อ๋อค่ะ
เมื่อวานนี้บริซื้อน้องเลย
มือนี้เปลี่ยนมือนี่
เปลี่ยนมือนี้โอ้อันนั้นซื้ออย่างครับนะ
ดาค่ะ
ดานี่นี่ของจองกับคนนี้เลย
กี้
อ่ะเมื่อกี้ยังน่องอยู่เลยเอามากี้แล้ววะนี่โอ้ย อันเอาเสื้อเนาะเอาเจ้าน้อยได้ผมซ่อมไฟอยู่
ค่ะ อ๋อค่ะ
สมไฟอยู่ละ
อันนี้อันนี้เรียนหนังสือป่ะครับหรือจบแล้ว
อ๋อจบแล้วค่ะ
จบแล้วเนาะ
ค่ะ
เล่นยังมา
จบปปวสค่ะ
ปวสอ๋อ
ปวสยัง
ค่ะเรียน
สาขา
คณะสาขาใด
สาขาไฟฟ้าค่ะ
ไฟฟ้าอุ้ยกับโว้ย
ไฟฟ้าพอดีเลย
หนูหนูเอสได้อยู่ด้วยค่ะ
อันนี้ <coughs> ซ่อมได้อยู่
ได้ค่ะได้ได้
อ๋อเอามามาเบิ้งดูสัน เออเดี๋ยวจะเพิ่งขึ้นซ่อม มายืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไอ้ซีซ่อมก่อน
อ่าค่ะค่ะ ค่ะ
เออ
พี่ประธานให้คอยจับให้ป่ะ
บอกเออเฮ้ยบ่ต้องเจ้าไปไกลๆบ่ต้องจับอืม
หนูให้หนูจับให้ก็ได้ค่ะ จับ
ผมจับให้ซะมันจะมันจะแข็งแข็ง
หมอนี่นะ โอ้บางขีมบ่จากนั้นไปไหนเนาะ ไฟมันไม่ได้
คือว่าอยากความสูงสัน
โอ้บ่เฮ้
คือว่าอยากความสูง
เพิ่งหายเพิ่งเลิกบ่กลัวแล้วความสูงนะ อันนี้อันนี้ให้ให้น้องหนิงขึ้นไปซ่อมดีกว่าเนาะ
อ๋อค่ะค่ะได้ได้ได้เพราะว่าหนูจบ
อืมอืม ไอเพียวจะมายืนพี่
หนูจบมาค่ะหนูขึ้นได้
อ๋อ
ค่ะหนูขึ้นได้เบิดทุกอย่างค่ะ
รู้มาแล้ว เออเอามันขึ้นได้ทุกอย่าง
ค่ะ
พูดเป็นในๆนั่นนี่ไอเพียวเจ้าบ่ต้องมาจับคอยจับเอง
ผมขอจะจับซอย
เออหมุน
หมุนอะไร
เออหมุนนั่นแหละเออ มืดอ๋อมันยังมืดอยู่คืนนะมันยังมืดไปนะพี่ว่านะหลอดนี่เนาะ อืมยังมืดนะ ผมว่าน่าน่าจะไอเสียนะพี่เพียวเนาะนี่
เอ้ยเดี๋ยว
เออ หลอดหลอดบวมเป่งเลยคุณดูไหมอืม
หลอดบวมวะ
อืม
หลอดมัน
เออมันรวม
จิ้งหรีด
บวมแม่น
ค่ะพี่มันยังรวมๆนะคะ
ผมว่า หลวม
รวม
มันหลวมแล้ว
รวมค่ะ
ไอ้ยะ
โอ้หลอดแน่นแน่นมาขันนี่ล่ะ
ค่ะ
ขันมึงขันมึง
แต่ผมว่าเห็นไหมแมลงเข้านั่นไหน
คันเบิ่ง
เฮ้ยเออเอาออกเอาออก
เฮ้ เห็นเนาะซองสับลาบอยู่ว่ามันขนจิ้งหรีดบ่ไม่อย่างนั้นนะเข้าอยู่ในหลอดนะ เนาะเอาลง เดี๋ยวไฟซอดน้อง ผมว่าไฟซอดน้องเลยแหละ
อืมใช่สนองบวมกัน
เออดำดำปื้อเลย
ดำเลย <laughs>
โอ้ โยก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 เอาเอาเสื้อเนาะ
โอ้
เออคือย้วนแพงไหมสาวแพงสวยมาถึงมือพอดีหน่อยเพียวเนาะ
แม่น
มาถึงลูกค้าผมเยอะลูกค้าเยอะแต่ละวันนะผ่านไปผ่านมาบางคนยังให้แจกมันแจกไม่ได้
แจกไม่ได้
อืมเราก็ใช้เงิน
มาสิบคนแจกทุกคนสบ
เนาะอันนี้
ห่วย
มาห้าคนทำไมให้คนเดียว แล้วมามาเม้นว่าทุเรศ
เอา
แต่ไม่เป็นไรเราจะไป
เฮ็ดแจกนี่มึงน่ะมึงควรเก็บได้
อย่าไปถือสาเขาพี่เย็นๆเย็นเนาะ
พอกูอยู่เงินบ่ได้เพราะไอ้
ร้อนแล้วน้องร้อนแล้วน้องร้อนแล้ว
ปาด
ร้อนค่ะพี่
ก่อนบอกสงสัยถาดไฟเขาแสก
อืม
ค่ะ
อืมร้อน
เขาต้องเอาถาดน้ำ เอาเสียบ่ละ
เอาค่ะ
<laughs> เจ้าเมาบ่เลยจะได้นี่
เอ้าเมาแสงไฟ
เมาอย่างไอ
บ่
เมาไฟมันช็อตเมื่อกี้
อ๋อ
จัดป๋องให้ยังนี่มันยังนี่ยิ้มเป้ยอยู่เนาะเจ้าเนาะ เมื่อกี้นี่เขาเห็นเจ้าอยู่เมื่อกี้นี่เห็นจานป๋องนะ ห้องน้ำผมมันจะมีรูนะ
อืม
อยู่อย่างนี้เลยจะป๋อง
โอ้มาซักสิ
ขัดห้องน้ำ
ออกห้องน้ำมันเปื้อน
ขัดห้องน้ำห้องน้ำเปื้อน
ก็ได้ขัดห้องน้ำ ว่าเขาเจ๊
อะไรครับ
เอาเสียเนาะไปละ
ค่ะไปค่ะ
เอาเสื้อ
หันเอาอยู่ทันถ้าถ้าเอาอยู่นอกเงี้ยสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เออเออ
เอาในบ้านสามร้อย
ค่ะ
หันเอาอยู่ที่สองร้อยใบพันห้า
ไปค่ะไปตอน
บุย
ไป
นี้เลยค่ะ
เออเอาหัน
จ่ายเงินเลย
เอาพันห้าค่ะพี่
บอกแล้วก็ไป
มาแล้วก็
เอาแล้วก็ไป
เร็ว
ไปค่ะ
สูบซ่าแล้วนั่งยิ้มดีกว่าถึกทิมมานั่งให้แก้วว่าแล้วก็ไป
เออเอาไปไปเลย
ไปค่ะ
อืมเอาไว้นี่เราจะป่องเขาทิ่มปลาเจ้าเหรอฮัน
เรียบร้อยละ
อืมเอากลัวจัดป่องก็ได้หรอวะ กูบ่ได้กิน กูขอกินถั่วดำกูพอเลยมื้อนี้ บ่ได้ประตูหน้าก็ประตูหลังวะ
ไปของหน้า
ไปเอา